ลงเท่าไหร่
น้ำกระเด็น
สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนเด้อสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะก็มาอัปเดตกันเด้อจ้าเด้ออัปเดต การออกกำลังกายหรือว่าว่ายน้ำของ
เราก็ทำเบาอยู่เนี่ย
น้องจอมจุ้นเด้อจ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นรอบที่
กางขาออกแต่ซ้ายขวาระวังมือ
10นะคะพี่น้องค่ะ
โดนหน้ากันด้วย
รอบที่11เด้อจ้ารอบนี้รอบที่11นะคะ อีกรอบหน้าก็เป็นรอบที่12ก็จบคอร์สแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะนะวอร์มก่อนนะคะพี่น้องค่ะวอร์มก่อนจั่งลงสระ
ยกขาแต่สลับ ยกขาขึ้นแต่สลับ ยกสูงยกสูงลงค่อยๆ ก้อนลืมท่าหรือยัง ทำได้อยู่ เดี๋ยวห้ารอบแรกลงฝั่งนี้ทั้งหมด พออีกห้ารอบให้ไป
เออเริ่มตีความเป็นแล้วเห็นไหม
เรื่อยๆแรงแรงไปขาให้ตรงเช็ดหน้าเช็ดหน้า
แล้วนะงอขาเรากองกัน
เดี๋ยวค่อยเช็ดสุดท้ายรอก่อนลง
เป็นเอา
ให้คิดขาที่ตรงขาที่ตรงกัน เช็ดหน้าไว้หายใจเข้าลึกเก็บอากาศแล้วค่อยเป่าออก เช็ดหน้าอย่างงอตัว
เฟิร์สปล่อยทีไรหลุดทีนะ
เอาปีตาย
เอาไป
เดี๋ยว
แต่ทำไมเธอทำยังทำไม่ได้เธอรอบที่สี่
เอาที่นั่ง
ปานดูพี่เขาทำอยู่
สองคนพากินของนี่ พากินกับ เตรียมเก็บหนึ่งปีใต้หนึ่งสองสามได้
เธอเรามองใกล้ทะเล สาม สอง หนึ่ง เราเห็นขาโค้ชด้วย
หนึ่งปีใต้แขนให้สวยอากาศไม่หลุดไม่ต้องบิดหน้าโอเคไหมคะยกแขนให้สุด
เดี๋ยวว่า
ทำได้ไหม หัวขากับเตะขาอย่างเดียวก้มหน้าแต่ตรงกันหนึ่งสองสามก้ม
เห็นไหมเห็นที่ป้านทำไปดู
โอเคตอนนี้ว่ายตัวเอง
มันนี่มือไม่ไปอะลูก
ยกแขนให้สูง แขนด้วยค่ะ โอเคไหม
มันนี่ไม่ยอมไอ้นี่แขนเลยอะเอาชิดไป
อันนี้เตะขาพร้อมแขนด้วยแขนไปพูดขาหนึ่งสองสามก้มเตะขาอย่างเดียวมาก่อน การหายใจเตะขาเก็บอากาศหนึ่งสองสามก้มลงตีขาไว้ ยกแขน แล้วก็จับความรู้สึกแขนมาก่อน ยกขึ้น แล้วพุ่งตัวเองใกล้ๆแล้วแขนด้วยนะ เอียงดู เวลาว่าย เห็นไหมดูก่อน ดันมายกแขนให้สูงยกขึ้นสูง
ดูค่ะดูค่ะ
ไป ใกล้ๆไล่ถึงเพื่อนพุ่งไปก่อนเตะขา หนึ่งสองสามเตะขาตามด้วยแขน เดี๋ยวเข้าไปแล้วใหม่ความมั่นใจมาช้า ไปเชียง
ก็ยังไม่โอเคนอน
อ่ะตัวเองอ่ะไม่มีมือมาเลยมีแต่ขา
ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องอ่ะ
ดูที่เวลาที่ทำเรื่อง สองคนหมุนมา
มันนี่เราโอกาสจะไปแตะพื้นแต่ว่าแตะไม่ได้
เอามาสองคนเชียง หนึ่ง
โอ้ยทำไมไปไม่ได้
ยาวเชือดหน้าเอาให้ถึงนู่นเลยให้ถึงที่ถ้ายังไม่ถึงที่ห้ามหยุดมือและขาขยับเชิดหน้าไว้ เข้าไปอีกครับไปไกลๆเลยให้ถึงที่ค้อนเลย เห็นไหมถ้าไม่ถึงที่ค้อนห้ามหยุด
โดนพี่
หนึ่งสองสาม
เนี่ยตัวน้อยๆนี่ตอนนั้นเฮ็ดบ่เป็นเด้
อืม
เนี่ย
ห้ามหยุดเองนะคะถ้าจะหยุดเพื่อนนะ
เห็นว่าได้เลยนั่นน่ะ
อันนี้พิมพ์แต่เข้ามา
หนึ่งสองสาม
<laughs> เดี๋ยวเพิ่นก็เป็น เดียวกันเลยแรกๆก็จั่งซี้ล่ะ
หายใจสูดแรงๆเก็บไว้ก็เป่าออกปากจมูก
มันสิมาคายอีตอนชั่วโมงที่หกที่เจ็ด
เวลาลงจมูกก็ยืดยืดตัวขึ้น ยืดตัวอย่าให้ตัว
เห็นว่าขามันบ่ทันได้นอนอยู่นั่นน่ะ
เดี๋ยว
อันขามันยังตั้งจั่งซี้อยู่เนี่ย
เดี๋ยว
มันบ่ลงจั่งซี้
พายุมาอย่าง
เข้าตรงกลางว่าให้น้อง
บอกโค้ช
เขาบอกให้เขียนมีแขนด้วยโอเคไหมครับสองคนมา
อันนี้แขนพยายามเอาออกด้วย
ก็เหมือนเดิมเลยยกมือ วอร์มครับเดโน่แล้วลงมา
ทำมือแบบนี้
ไปหนึ่งสองสาม
ปั้น ปั้น ดูพี่เพราะว่า ตัวเองทำยังไม่ได้เลย
หมุนหัวไหล่
หมุนหัวไหล่
แล้วก็กางขา
เอารักออกจากแว่นตาฉัน
แขนนะพยายามแขนนะลูกนะ
เดี๋ยว ตรงนี้หมุนไปก่อน
ปั้นใส่แว่นเลยแล้วจะถอดทำไม
แขนด้วยหนึ่งสองสามแขนด้วย
นารินมาหรือเปล่า
การลิงไม่มา
หนูอย่าเพิ่งยกหัวถ้าอากาศยังไม่หมดอย่ายกหน้าขึ้นอย่ายกแขนขึ้นอย่างเดียว
อ่าล่ะ
อย่างนั้นแขนขึ้นไม่ได้คว่ำหน้าลงเยอะๆแขนอยู่หลังหูยกแขนขึ้น
ใส่เลยป้าน
ปรับความรู้สึกแขนตัวเองด้วยค่ะ
ถอดทำไมไม่ต้องถอด
ยก
ดูเวลาเขาว่า
โค้ชครับน้องไม่ไหวแล้วเดี๋ยวจะกำลัง
ได้ครับไม่เป็นไร
วันนั้นบาดน้ำอีก
น้ำจะอ้วกเลยเหรอ
เป็นก่อนหน้านี้ชั่วโมงกว่าลองมาคิดว่า เวียนหัวเฉยๆ
ไปเลื่อนแล้ว
ได้ ใช่สงสัย
หนึ่งสองสามแขนยืดหนึ่งสองสาม เตะขายืดแขน
วันนี้คุณหายังกลัว เราไปอยู่ตรงนั้นเพื่อนระวัง ไม่ตรงมาดูเธอเยอะ
โอเค เยี่ยมสุดยอด
ป้านไม่ต้องพูดมาก ดู
แม่เอาแว่นตามา
เวลาเขาสอน
แม่เอาแว่นตามา
ไปยืนเรียงกันเรียงกันเรียงกันใครอยู่ตำแหน่งไหนให้ยืนเรียงกันหันหน้าหลังให้ดีไนโน่ไนโน่ก็ยืนเรียงกับเพื่อนดีๆไม่เล่นพากินไม่เล่น แขนยกสูง เก็บอากาศกั้นหายใจเตะขา ส่วนแขนทำตามครูโอเคไหม สู้มา
โอ้ถ้าออก
สู้ก่อน
ในนามร้านไม่เอาเลยนะ
หนึ่งสองสาม
เพิ่นพัฒนาได้ เดี๋ยวว่าเปิดแต่มันจะออก มันน้อยๆหน่อยเพราะมันเขาเอาหน่อยๆ มันมักเออมักมันก็ไป เนี่ยไปกัดเขา เดี๋ยวเราไปมาดูด้วย เดี๋ยวมาเลย บอก เร็ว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 เลยเออไปดิ่งไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยชน <laughs> เอาหันออกหันออกเออไปเลยเออ เออเอาเร็ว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 
เดินหน้ายืด
ไหนบอกว่าทำได้แล้ว
เวลาจะจมอ่ะหนูยังไม่ถึงหนูจะปล่อยให้ตัวเองจมต้องยืดตัวขึ้น
โค้ชปั้นบอกว่าปั้นทำได้แล้ว
เฮ้ยแต่ที่เจ้าคนหล่อจริง
ทำไม่ได้
ดูฟรีสไตล์ดูฟรีสไตล์หันหน้า
หนูทำได้ แล้ว
เวลาถ่ายรูปไปเดี๋ยวข้างนอกว่าคุณหัวใส่ไม่ได้ไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่หัวใจอย่างที่บอก
มานี่เรา
คว่ำหน้า ลงเยอะๆ
ปาน ดูไม่ต้องคุยดูพี่เขาทำ
ทุกคนไวกิ้งไปหนึ่งสองสามดูพี่
ตรง
ดูพี่เขาทำตัวเองทำยังไม่ได้
เออ ถามอยู่แกส่งมาให้พี่ดูไม่เป็น
เอาแล้วหนูเพิ่งได้เรียนไหม
เออก็นั่นแหละก็ดูไม่บอกว่าให้ดู
ได้เรียนทำได้ค่ะมานี่เธอดูเรานะเราจะดำน้ำแบบไม่สูง1 2 3เข้าให้กระโดด
เนาะเนาะ
แว่นดำน้ำมัน เตรียมตัวถ้าฟรีสไตล์ หนึ่งสองสามคว่ำแขน
อย่ากวนกันนะลูก
แต่ว่า ทำเสียงหน้าโดนค่ะ
ดูเวลาเขาทำอ่ะปั้นตั้งใจดูเวลาพี่เขาทำตัว
เออได้แล้ว
ค่ะ
เองไม่ฟัง
ของหนูได้ของหนูอย่าฝืนยกหน้าพอยกหน้ามัน
ได้ เราว่าไข่ยูหอมสิอย่างนี้
โอเคไหม มันยกแขนไม่ได้หนูต้องระวังเวลาแขนมัน
วันนี้คนมอง
แม่
ปึ๊บ
ไป
เห็นไหมหนูยกขึ้นไม่ได้หรอกตอนนี้ เอียงลงด้วย เอียงหัวไหล่
วันนี้หนูมาตอน
หอมอยู่อร่อย
คว่ำหน้าลง
นี้ของนี่
ซ้ายสวย
แม่
เห็นไหม
ขวาได้อยู่
ไม่เกี่ยว
ได้ อย่าเพิ่งไปโผล่หัวให้ครบถึงเอาให้ถึง4
อย่าเพิ่งเอาหัวขึ้น
ครั้งอย่าเพิ่งโผล่หัว
เอียงหน้าสิ
แม่ อร่อยอยู่ดาก้อนกินเยอะๆเพราะว่าหายที่หายไข้อยากไปกิน
หนึ่งสองสามข้อ
พี่
ว่ายถอยหลัง
เออเขารู้เนาะ
หาแขนยังไม่เจอ
โต๊ะสองสามถ้วยคุณโต๊ะนั่นน่ะ
มาใหม่ ใจเย็นๆมีสมาธิโอเคไหมครับหนึ่งสามหนึ่งสองสามข้อ คว่ำลงยกแขนก่อน หนูอย่าเกร็งแขนเองให้ทำตามโค้ช
ได้หนูเงินมากิน
โอเคไหมอย่าทำแขนแข็งเองให้ทำตามหนึ่งสอง
บอเล่นอย่างเดียวกินตามเฟรนช์ฟรายไปมิแต่พอเพิ่นกิน
กลับไปเข้าไปกินที่บ้าน
ไม่กิน
โค้ชพาไปหนูตีขาอย่างเดียวไปให้สุดก่อนยกลง
แม่บอกว่าต้องกินถ้าไม่กินแม่ไม่ทำให้อีก
เวลาแล้ว
เออหมดเวลาแล้วแค่นั้นไม่มีการทำ
เตะขา
ไม่กินเลยเมื่อวานนี้ไปนั่งอยู่ตรงฉันตั้งแต่ไปจนกลับ
อีก ไม่กินเลย
มันเขินอยู่
ไม่
มันยังเขินอยู่
มีเวลา
ฝั่งนี้คนที่จะย้ายออกไปฝั่งนี้มา
โอ้คนเยอะเนอะคนเต็มทุกตัวเลยเออ
เพราะว่าไม่มีเวลา ไอ้น้องเขาบอกว่ากินนะกินนะเถอะ
เขาอะเนาะ
เป็นเป็น
เออ
รอลูกค้าถ่าย
เป็นบ่โดนคราวเดียว
ค่อยกิน
โอเค
แม่วันนี้
ฟรีสไตล์ไปให้สุด
แมวไม่
แต่มันนี่ก็แต่ได้ปล่อยเนาะ
พี่แสงเก่งเนาะ
เอาแว่นตา
เดา
บอบ่เดาดอกมัน
เดา
ตรงนะ
คันเดากับบ่ได้ฮอดที่หนึ่งหรอกยุ้ยแสดงว่าเขาพัฒนาตัวเอง
เอาอ่อนแล้ว
ไก่
เออ
ไม่ใช่ผิว
น้ำลูกจะเล่นน้ำนี่ไงลูกมาแล้วไปกับ
เอา อ่านโจทย์ ว่า
ไม่จบผมก็ยัง
น้ำมันยังไง